ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้จะมา ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเวลาสตาร์ทเนี่ย มันต้องกดแช่ต้องกดขยับขยับนะครับมันมัน มันไม่ค่อยติดจึงติดจึง มันไม่ใช่ชึงติดชึงติดนะครับเพราะว่ามันสกปรกหรือว่า หน้า contact มันสกปรกนะครับนี่นะครับเปิดไฟแล้วบางทีมันเนี่ย มันต้องมันต้องขยี้ขยี้หน่อยไม่งั้นไม่ยอมติดนะครับมันสกปรกข้างใน เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ วิธีการถอดวิธีการทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ รถเพิ่งใช้ สองพัน กิโลนะครับคุณผู้ชมแต่นี้ว่ารถส่วนใหญ่จะจอดซะมากนะครับรถอายุปีกว่าแล้วแต่มันจอดเยอะ นะครับมันก็เลย เป็นขี้ตะกันเป็นอะไร เนี่ยมันจะต้องขยี้ขยี้หน่อยครับมันถึงจะติดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในมันเป็นยังไงสกปรกขนาดไหน วิธีการถอดถอดยังไงนะครับทำทำความสะอาดตรงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดู ครับผมไปกัน ก็มีน็อตอยู่สามตัวแค่นั้นครับคุณผู้ชมตรงนี้ตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งก็ตรงล็อกสายนี่อีกตัวหนึ่ง นะครับนี่ตัวหนึ่งแค่นี้เองเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดู ตัวนี้มันจะล็อกประกับคู่กันอยู่ เห็นหรือเปล่า เห็นไม่ชัดไม่มีคนถ่ายถ่ายคนเดียว ครับ เดี๋ยวเราก็ถอดชุดนี้ออกมา นี่ครับน็อตสองตัวเอง มันก็จะสกปรก หน้าหน้าสัมผัสนี่ครับเดี๋ยวแงะออกมา แงะออกมาดู นี่นะครับคุณผู้ชมมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้แล้วเรากดสลักออกไปเลยบีบตรงนี้ไว้นะครับบีบไว้เดี๋ยวสปริงกระเด็นหายต้องบีบตัวนี้ไว้แล้วก็ดันสลักออกไป ก็ใช้ลวด เหล็ก การล่มนะครับผมใช้เหล็กการล่มเจียให้มันแหลมๆแล้วก็ดัน แล้วมันก็ผุไปแล้วเห็นไหม นี่ผุโผล่มาข้างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ดึงออก นี่ครับ เราใช้ครีมดึงออก บีบไว้ด้วยนะครับบีบไว้อย่างนี้ งั้นเดี๋ยวกระเด็นหายเดี๋ยวสปริงตัวนี้จะกระเด็นหาย นี่ออกมาแล้วนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นมั้ยนี่ แล้วเราก็ค่อยๆคลายมา ค่อยๆปล่อยออกมาปุ๊บ แค่นี้เอง นี่ครับ เราต้องเอาไอ้ชุดนี้มาขัดทำความสะอาดหน่อยมันบางทีมันเป็น มันเป็นคราบ สกปรกเราก็เอากระดาษทรายขัดซะหน่อยนะครับ ขัดให้หมดเลยนะครับขัดตรงนี้ด้วย อ่าเดี๋ยวผมเอาทำให้ มันจะเป็นสะพานไฟถึงกันหมดนะครับขัดขัดให้หมดเลย พวกนี้นะครับขัดให้หมด เพราะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปอยู่กับตรงสวิตช์นี่อีกนะครับ นี่นะครับมันจะมาสัมผัสกันตรงนี้ ครับมันก็จะมาสัมผัสกันตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะมีคราบสกปรกดำๆเนี่ยเราต้องถูออกให้หมดเลย ต้องขัดออกให้ ให้สะอาดนะครับไฟมันจะได้เดินดีๆนะครับ ในรูด้วยนะครับในรูที่เป็นจุดสัมผัสของสวิตช์สตาร์ทด้วยนะครับ เอามีด ปลายแหลมๆก็ได้ขูดให้มัน ให้มันหมดคราบสกปรกนะครับมันจะได้สะพานไฟมันจะได้เดินผ่านดีๆมันจะได้ติดง่ายๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ พวกสวิตช์แฮนด์พวกสวิตช์แต่พวก สวิตช์ไฟสูงต่ำอะไรอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกันครับเพราะว่าหน้าสัมผัสสกปรกมันก็จะไม่ค่อยติดมันก็จะต้องเอามาขัดๆอย่างนี้ครับแต่แต่กับไอ้สวิตช์สตาร์ทเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยมันจะมีสปริงอยู่ ต้องขัดให้มันสะอาดเพราะมันเป็นหน้าสัมผัสกันหมดเลยนะครับหน้าสัมผัสกันตามเนี้ย นี่นะครับ ตรงไหนที่เป็นสัมผัสกันเนี่ยเราต้องขัดให้มันสะอาด ไฟมันจะได้ผ่านดีๆหน่อยเพราะบางทีมันเคลือบมา มันก็เลย ไฟเดินไม่สะดวกนะครับ รถยังใหม่อยู่เลยแต่ไฟมัน ไฟมันไม่ผ่านมันก็เลย ต้องขยี้ขยี้ปุ่มหน่อย นี่ครับขัดให้หมด ขัดตรงจุดสัมผัส ไฟมันจะได้เดินสะดวก ครับมันจะอยู่มันจะสัมผัสกันอยู่อย่างนี้ ดังนั้นเราต้องขัดให้มันสะอาดนะครับอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเป็นบริเวณจุดสัมผัส หน้าสัมผัส หน้าคอนแทคนะครับขัดออกขัดให้สะอาดสะอาด ไฟจะได้เดินได้สะดวกนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องขยี้ปุ่ม กดชึ้งติดชึ้งติดงั้นนะ ประมาณนี้แล้วก็รูในเดี๋ยวเราต้องเอาอะไรมาเขี่ยเขี่ยให้มันสะอาดหน่อย เราจะเห็นจากตรงนี้นะครับ นะครับมีแกนอยู่นี้ ต้อง อย่างนี้ก็ได้นะครับเขี่ยเขี่ยเอา ปลายมีดสะกิดสะกิดเอา จะมีสกปรกอยู่ นิดนึง ประมาณนี้ ครับก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราประกอบกลับเลยนะครับ ครับเดี๋ยวประกอบกลับนะครับ แตะจาระบีนิดๆก็ได้ครับผมแตะจาระบีมาบางๆนะครับแตะจาระบีบางๆเพื่อให้มันเคลือบผิวจะได้ไม่เป็น มันจะได้ไม่เป็นตะกันไม่ได้ แล้วก็ ไม่มีสิ่งสกปรกนะครับ เราก็ประกอบคืนเข้าไป นี่ครับแล้วก็สลักมาใส่แค่นี้เอง โอ้ยติดมือติดมือ ต้องระวังนะครับระวังกระเด็น ไหนล่ะหารูไม่เจอ หารูไม่เจอ อืมครับเข้าไปแล้วแค่นี้เอง ลองดูเลย ลองดูเลยจะติดไหม ลองอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็กดเลย ตำเบรกกดเลย นะครับติดง่ายๆเลยแค่นี้ก็ติดง่ายแล้วปึ๊ดเลย ครับก็ติดแล้วง่ายๆ ก็จะติดง่ายหน่อยเพราะว่ามันสะอาดแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็เอามาฝากกันนะครับ ครับ เอาใหม่อีกรอบ จึ๊กกำเบรก เบรกกดสตาร์ท นี่นะครับติดแล้วง่ายๆเมื่อเมื่อเมื่อกี้มันต้องขยี้ขยี้อันนี้มันก็จะง่ายกว่าเดิมแล้วเพราะว่ามัน เราทำความสะอาดแล้วเนาะ นี่ว่าหน้าปัดมองไม่ค่อยชัดเพราะสะท้อนแดดครับ สะท้อนแดดหน่อย ครับก็เอามาฝากกันครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบคืนง่ายๆเนาะก็ ประมาณนี้วันนี้เอามาฝากกันแค่นี้ครับ ก็ เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับ รถทุกๆรุ่นทุกๆยี่ห้อก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับไอ้สวิตช์ตรงนี้นะครับนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับก็วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับครับขอบคุณครับที่รับชม ก็เดี๋ยวก็ประกอบกลับเนาะ ไม่ต้องขันแรงมากนะครับพวกนี้เกลียวเกลียวพลาสติกขันแรงมากก็หลุดหมดนะครับเอาพอ ทุ่มๆพอนะครับพอพออยู่พอหลุดก็ไม่ไปไหน ใส่กลับเข้าไปปึ๊บปึ๊บแค่นี้เอง โอเคแค่นี้ครับเรียบร้อยใส่น็อตก็จบแล้ว อืม อ๋อแม่ตกมาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย